จะรวบรวม ถวายพระคุณเจ้าทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ
ตลาดสด
ไม่ใช่ว่าคณะกรรมการที่อะไร
เทศบาลดอนเขียงครับ
เพื่อมาสมทบทุนอะไรต่างๆนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนให้ ญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญตักบาตรวันนี้เข้าใจและรับทราบขอบคุณครับ
ครับ นี่ก็ม่นพระคุณเจ้ามาสวดเช้าสันเช้าครับตอนเช้าวันที่19วันอาทิตย์ครับ เป็นมื้อดีมื้อบุญครับผม พี่น้อง แม่ค้าตลาด จัดทำบุญขึ้นมาครับมื้อนี้ คือกิจกรรมมันดีๆครับดีมากเลย ร่วมกันทำบุญครับ อยู่ในตลาดสด เทศบาลดอนเขืองเฮา พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันครับ แม่ค้าลูกค้า มาทำบุญนำกันครับผม นี่คือ จุดเริ่มต้นครับเริ่มต้นตอนเช้าๆ นี่คือเริ่มต้นครับผมพี่น้องก็เบิ่งรอบๆนำกันครับ คือบ้านดอนเขียงครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้จุดชนวนการทำบุญขึ้นมาเป็นวันอาทิตย์วันที่19ครับ ทำบุญตลาดสด เทศบาลครับผม ชาวพุทธเฮาต้องทำบุญครับชาวนาต้องทำนา ประมาณนี้ครับ ชาวไร่ทำไร่ นี่คือวิถีชาวบ้านของ ทางบ้านดอนเขียงเฮาสังดูสังแป้นครับชุมชนใหญ่ๆครับพี่น้อง มาร่วมกันทำบุญ เชิญนั่งเก้าอี้กันเด้อพ่อใหญ่ นั่งซะก่อนครับนั่งซะก่อน
โอ้ถ้าเงินอยู่ไส
คุณเด้อไปหาเพิ่นคุณครับเชิญเชิญ แม่เตี้ยเพิ่นถาม ครับบริการ บอกเพิ่นนะครับเพิ่นอยากมาทานนำ ประมาณนี้ครับ ญาติธรรมมาแต่ทางไกลเพิ่นก็ มีจิตศรัทธาอยากทำบุญนำประมาณนี้ ก็ได้มาไถ่ถามครับ บอกไทยกันไป นี่นะครับ ญาติธรรมเฮากำลังขยับขยายลงมาครับ รอเวลา
ครับก็มีนะครับ คุณพ่อหนูจันทร์บ้านน้องว่านะครับสาธุมาร่วมนะครับมาร่วม ทำบุญ ในเช้านี้นะครับจำนวน100 บาทก็ ขออนุโมทนานะครับมาร่วมสมทบกับทางตลาดสดเทศบาล ดอนเขืองของเรานะครับ
นี่ก็คือบริเวณ ตลาดสดเทศบาลดอนเขืองครับก็กว้างขวางสะอาดดีครับผมพี่น้อง อยู่อาศัยได้ครับบ้านเฮา ครูบาอาจารย์ก็ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วก็หลายแล้วครับ ความพร้อมก็กำลัง เตรียมตัวอยู่ สักพักหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ครับยัง พระสงฆ์ก็ยังเดินทางมาบ่ทันครบครับพี่น้องยังรออีกจักหน่อยครับ คือชาวบ้านดอนเขืองเฮาครับสร้างแป้นสร้างดูร่วมกันครับผม ชุมชนใหญ่ๆ <coughs> ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีแวกรวัด
ครับกำลัง ครับทยอยมาครับ ญาติธรรมเฮา มาเรื่อยๆพี่น้อง
ครับขออนุญาตนำเรียนนะครับ วันนี้นะครับที่ได้มีมติ จากทางคณะกรรมการตลาดสดนะครับ ได้มีมติปรึกษาหารือกันแล้วว่าทำบุญวันนี้เป็นเรื่องดี ยามดีนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุที่ได้มีมติ ทำบุญตักบาตรในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียน ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากนะครับตลาดสดของเรา ได้ก่อตั้ง มานานแล้วนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเคยทำบุญตักบาตรตลาดสดของเรานี้ครั้งหนึ่งแต่ก็ประมาณหลายปีที่ผ่านมานะครับ สืบเนื่องจากมาหลายปีที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้ทำบุญตักบาตร เราไม่ได้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาอยู่ในตลาดแห่งนี้นะครับฉะนั้นทางคณะกรรมการนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับ ทำบุญในวันนี้นะครับเพื่อ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ ทำบุญตักบาตรอุทิศ ส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ซึ่งไม่มีตัวเป็นตนนะครับแต่ก็คงจะปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาในสถานที่ตลาดแห่งนี้นะครับดังนั้นก็ ที่ไปที่มาก็มีอย่างนี้นะครับ ขณะนี้ก็ยังรอพระคุณเจ้านะครับ ยังมาไม่ครบนะครับ ถ้าพระคุณเจ้ามาครบทุกวัด แล้วก็คงจะ ใส่บาตรนะครับ
หายวันนี้
รับมาเมื่อคืนไม่หายเนาะ
มา วันนี้ พระอาจารย์อบเขาไปพระป่า ว่าหลอน
ลองเพื่อว่า
เดี๋ยวรออาจารย์ตุ่ม
ลองเพื่อ
เดี๋ยวมา
เราจะได้ทำเรื่อง
แม่น ที่นู่นที่ว่าหลอยเขาพระป่าไม่มี อาจารย์อ้วนไปนู่นผมเลยมานี่ ผมเป็นไฟนี่ไง
พูดอะไรนะ
ไม่ต้อง จะหาเสียงได้ผิดกฎหมาย
รู้ว่าผมก็จะเรียก อ๋อ
คอย2 เดือนกว่า
จะลงไหมล่ะ
ผมไม่จะลอง
ลองที่ไหนล่ะ
แท็กซี่
โอ้แท็กซี่ก็มีเยอะกว่า
ครับผมเอาคนหนุ่มไฟแดงทำงาน
มันลงมาเยอะ
รู้สึกว่าไอ้แสวงเข้าสู่ของบุญมั้ง
โอ้ลงถามคนดี
ดีแล้วแย่ง เพื่อคนใหม่ ทำงานการเหมือนคนเก่าๆเนาะ ใช่ครับแม่
แสวง